พบกับฟิลฮันเตอร์โจรที่รวยที่สุดในรัฐทรูม กุญแจผีอันนี้แหละ เสียงอะไรนะ ใครวะเนี่ยและนี่คืออ๋อมาร์กเองฮ่าพวกมือสมัครเล่น ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนเขาก็ยังเป็นโจรที่จนอยู่วันยังค่ำตลกจัง บางทีฉันก็อยากมีผู้ช่วยบ้าบินเหมือนกัน เฮ้ยตำรวจ หนีไปทางไหนดีฉันฟิลนะขอตัวก่อนล่ะใช่แล้วฉันฟิลฮันเตอร์มีเฮลิคอปเตอร์ของตัวเองแล้วเจอกันนะสหาย ฉันก็ต้องหาพาหนะเหมือนกัน ไปเลยสกูตเตอร์ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์เอาเถอะก็ยังดีกว่าเดินเท้าเปล่า เขาอยู่ไหนเนี่ยทุกนาทีมีค่านะ อ๋อฉันวิ่งอย่างเร็วเลยล่ะ ทำไมมาช้าจังเนี่ยโทษทีไม่มีเงินนั่งรถไฟแต่แล้วหน้ากากโอ้ยลืม เอาไป ขอบใจใช้เสร็จเดี๋ยวคืนสัญญา ยังไงต่อเนี่ย โอ้ยคันจังเลย ดูเหมือนมักจะไม่มีประสบการณ์ในการปล้น พร้อมแล้วโถ่ฉันไม่น่าทำงานกับหมอนี่เลย เอาล่ะมาร์คเราต้องจัดการกล้องให้หมด เดี๋ยวจัดให้ ฮ่าฮ่ารางวัลใหญ่รอเราอยู่ ไรเนี่ย ไปเอากล้องจากไหนมา จากพวกนักท่องเที่ยวไง ยิ้มนะ อ้าวกล้องหายไปไหนของฉันด้วย ฉันจัดการกล้องหมดแล้วตามที่นายสั่งไง ทำไมฉันถึงทำงานกับหมอนี่นะเนี่ยฟิลนายดูเท่นะดูสิ ไม่พวกเรามาปล้นธนาคารนะ นี่เอง ถ่ายรูปค่อยทำทีหลัง ทำงานก่อนไม่เห็นมีหมาเลย โอ้ย หลอฉันเล่นใช่ไหมเนี่ย ว้าวหรูหราจังเลยเนี่ย ถือนี่ ฉันเหมาะกับงานนี้มาก ได้เลยเอาละ วันนี้เป็นไงบ้าง สุขภาพดีเราไม่ได้มาตรวจสุขภาพนะ เลิกเล่นสักทีเอามานี่ เราจะเจาะตู้เซฟ แบบนี้ไงฉันถึงชอบทำงานคนเดียว เอาละเราจะได้เห็นกันว่าโจรคนไหนเป็นมืออาชีพ เฮ้อเบื่อจัง รู้แล้ว ใกล้แล้วไม่เข้าใจเลยเสียงอะไรนะโอ้หมาผู้ใส่ซื่อ ของปลอมเหรอ เปิดเซ่หูฉันไอ้ นี่ ยืนอยู่นิ่งๆและก็ไม่ต้องแตะอะไรทั้งสิ้น เฮ้ยน่าเบื่อจังเลย ฟิลมีเลขตรงนี้ด้วยเป็นรหัสลับแน่เลย นี่แหละรหัสลับ ตู้เปิดแล้ว พวกเขาจะทำภารกิจสำเร็จอีกครั้งที่โจรทั้งสองต้องแยกย้ายไปตามทางเดินของตัวเองแล้วล่ะ ฟิลผู้ร่ำรวยกลับมาทำงานอีกครั้ง การเสี่ยงภัยครั้งนี้จะสำเร็จไหมนะ อีเหม็นจัง ฉันควรจะมีกลิ่นหอมหรูๆละ เอาละมีอะไรตรงนี้นะ เลเซอร์แจ้งเตือนเหรอ หยุดฉันไม่ได้หรอก ฉันมีชุดทำจากเพชร ลุยเลย เย้ได้ผลไร้ที่ติ อีกอย่างนะชุดนี้เหมาะกับเราด้วย คุณแม่ช่วยต้องรีบชิ่งแล้ว ส่วนมากผู้น่าสงสารก็จนซะเหลือเกิน เขาไม่มีใครให้ทานเลยต้องหาคนมาตกปลาแทนเดี๋ยวนะการตกปลาเป็นแค่ฉากบังหน้า ปลาตัวนั้นเหมาะกับเรามาก เร็วเข้ายายหนูอย่าทำให้ฉันผิดหวังสิ ได้แล้ว ได้ปลาตัวใหญ่เลยเรา วายมือถือฉันหายไปไหน ตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย มีอะไรเหรอครับ มือถือฉันหายไปค่ะ เอาแล้วหนีดีกว่ามันวางอยู่ตรงนี้เองใจเย็นเดี๋ยวผมช่วยหาขอเบอร์ด้วยครับสองสี่หกสี่เจ็ดศูนย์สองค่ะ อยู่ตรงนี้เขาไม่เห็นหรอก วายแม่ร่วง ผมได้ยินเสียงแล้วรอตรงนี้นะ เจอแล้วนี่ครับ ขอบคุณค่ะคุณตำรวจ เป็นหน้าที่ครับรอเดี๋ยวผมเคยเห็นร่มแบบนี้ที่ไหนนะ โจรชายหาดนี่นา เฮ้ยตกปลาวันนี้ไม่ดีเลย นั่นไงหยุด ระหว่างนั้นฟิลคนรวยก็ออกล่าสมบัติ นี่ไงกุญแจมูลค่าสองล้านเหรียญ มาเริ่มกันเลย ดูอุปกรณ์ของฉันสิ ขอโชว์งานทำแบบมือโปรหน่อย ต้องระวังไม่ให้กระจกแตก ได้แล้ว ทีนี้เอากระจกตัดออก เยี่ยม แล้วแจกันของฉันไม่นะไม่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 ทำไมเราไม่คิดถึง ทำไงดีล่ะต้องสลับด้วยของที่หนักพอๆกันโชคดีที่มีเงินหลายล้านติดตัว ได้ผลไหมเนี่ย อัจฉริยะจริงๆภารกิจสำเร็จ จะได้ของมาแล้ว เป็นดีกว่า ฮ่า เมื่อวานมีการปล้นที่ Trumopolitan Museum ใช่เหรอจริงสิเพิ่งรู้นะเนี่ย แจกันมูลค่าเท่าไหร่คะสองล้าน แล้วโจรก็ทิ้งเงินไว้หกล้านเหรียญ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเงิน ในที่สุดมาร์กก็ตัดสินใจขโมยของมีค่าบ้าง ว้าว perfect แล้วจะออกมายังไงเนี่ย ไม่มีอุปกรณ์แพงๆซะด้วย ว้าวตื่นเต้นจัง หรือเราจะลองใช้เล็บมือกรีดเหมือนในหนัง ไม่ได้ผลแฮะ ไม่เป็นไรเรามีอุปกรณ์ฉุกเฉิน เริ่มเลย ฮ่าฮ่าได้ผล มงกุฎของฉันไม่นะไม่ทำไงดีเราหยุดแล้วเหรอ ไม่นะแบบนี้ปัญหาใหญ่แน่ ดูงานแสดงชิ้นนี้สิ เจ้าของถ่ายทอดความเป็นมนุษย์ได้สมบูรณ์แบบ ไปดูงานชิ้นต่อไปกัน เฮ้ยไปสักทีโชคร้ายจังเราแถมยังหิวอีกด้วย ในที่สุดมาร์คก็สามารถหนีออกจากมิวเซียมโดยไม่ถูกจับ ฉันลืมขโมยถุงมือใหม่อีกแล้ว ช่างเถอะ ยอดวายร้ายของโอกิมาแล้ว มาเริ่มโจรกรรมกัน จะสอยแต่ของมีค่า ฮิฮิฮิ ว้าวน่าสนใจ ไหนขอดูหน่อยสิ แบบฝึกเป็นตัวตลกเหรออยากได้พอดีเลย ว้าวเรือนนี่นาสวยจัง อันนี้มีแล้วแกเป็นของฉันล่ะ ถ้ามาคิดว่าของในอพาร์ตเมนต์ห้องนี้มีค่า ก็ไม่แปลกใจเลยที่เขายังจน ทีนี้เรารวยแน่นอน ตายแล้วนี่มันรอยเท้าเราปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ต้องกำจัดหลักฐานด้วยเร็ว ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อย หวังว่าพอมีเวลานะ คนพวกนี้อยู่ในที่รกๆกันได้ยังไงเนี่ย เอาล่ะแบบนี้ค่อยดีขึ้น คุณคิดว่ามาร์คทำเกินไปไหม ดูเหมือนจอนย่องเบาจะกลายเป็นแม่บ้านทำความสะอาดไปแล้ว พื้นสะอาดแล้วต่อไปก็ล้างจาน คนพวกนี้เป็นสกังหรือไงเนี่ย หัดซักผ้าซะบ้างสิ ครั้งแรกเลยนะที่ได้ปล้นอพาร์ตเมนต์สกปรก จริงสิต้องซักหน้ากากด้วย ทุกอย่างสะอาดวับ ขยะอีกแล้ว มีหมูอยู่ตรงนี้ด้วย เยี่ยม เหนื่อยจังวันนี้อพาร์ตเมนต์สะอาดแล้ว อุ้ย แม่จ๋าใครนะมาทำอะไรในอพาร์ตเมนต์ฉัน อ้าวโทษทีไม่รู้ว่าคุณมาทำความสะอาดอันนี้ทิปครับขอบใจรักษาความสะอาดด้วยนะครับบาย ที่นี่ทำไมน่าเกลียดจัง ดูจากเฟอร์นิเจอร์แล้วเราน่าจะมาผิดบ้าน ไม่มีอะไรให้ขโมยเลยมีแต่ของถูกๆน่าสนใจจัง มันต้องมีของมีค่าอยู่ข้างในแน่ งัดกันเลยดีกว่า อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะเจ้าตู้ อะไรกันเนี่ย ทำไมมีรูปเราเต็มไปหมด ไงฟิลนายคือไอดอลของฉัน โอ้ยนายอีกแล้ว ดูสิฉันถืออะไรนาฬิกาคุณไง ฉันขโมยก่อน ช่างเถอะ เป็นเกียรติเหลือเกิน อย่างน้อยช่วยขโมยน้องหนูได้ไหม ไม่เรือล่ะไม่มีทางดอกไม้ฉันไม่อยากได้ต้นไม้ อ๋อรู้แล้วขอลายเซ็นหน่อยได้โปรดเอาพวกแฟนคลับ ก็ได้ตามใจ ไปเพื่อน โชคดีนะ ฟิลฮันเตอร์มาเหยียบถึงบ้านเรา ลายเซ็นหายไปไหนเนี่ยอ๋อเข้าใจแล้ว รอเดี๋ยวนะ ใช่แล้วนี่ไงวันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดเลย แหมแหมแหมมากลับมาล่าสมบัติอีกแล้ว คนนี้ไม่เข้าท่าขี้ระแวง คนนั้นก็เหมือนกัน นั่นไงเหยื่อ ว้ายระวังหน่อยสิ โทษทีโทษที <laughs> ไม่ใช่กระเป๋าตังค์นี่นา โชคร้ายอีกแล้ว เรื่องราวของโจรทั้งสองที่แตกต่างกันฟิลและมาร์กยังคงดำเนินต่อไปคุณคิดว่าอะไรจะรอพวกเขา มาร์กจะร่ำรวยเหมือนกับฟิลไหม คอมเมนต์บอกเราสิว่าคุณคิดยังไง คุณชอบวิดีโอของเราไหมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามและกดแจ้งเตือนด้วยนะ และเจอกัน